โอ้คนขายหลายก็คนซื้อ
คนมาซื้อบ่มี
เอ้าราคาเด้บัดนี้เป็นจังไดราคาขึ้นหรือลง
ลงหลายลงหลายลง
ลงแห้งบ่ยังลงไปอีกอยู่
ลงไปอีกผมลงไปได้หลายโลด
โอ้นึกว่ามันอยู่บ่แม่นติ โอ้ นี่พี่น้องเพิ่นว่ายังลงอยู่คนซื้อหันบ่มี
เอาเนี่ยพ่อ
คนหลายโพดคนขายน่ะหลายโพด
ความเซิงอันนั้นมันตัวน้องอย่างอยู่
เพิ่นว่าคนขายหลายพี่น้อง นี่จะเอามาขายว่าซั่นกักสากอยู่นี่ หาผู้สิซื้อก็บ่มี มันก็เลยถูก แต่ว่ามันเป็นควายแบนบานนี่พี่น้องถ้าเป็นควายงามงามมันก็สิ อันนั้นอยู่มันเป็นควายงาม มันก็สิมีราคาอยู่ แต่ว่าควายบานๆควายจิปูมจิปอเขานี่เลยโอ้พี่น้อง มันเลย มันบ่มีคนซื้อ มีแต่พ่อค้าเนื้อเขาเจ้าซื้อเนื้อซื้ออันนั้นซื้ออยู่ ซื้อเป็นเนื้อเป็นไข่นี่
2,500 หัวหน้า
แน่จะเว้าแห้งหันรูปนั่นค่อยๆเว้า
ขายคน
แต่กำไรยังเว้าแห้งรูปมันบ่ พิษได้คือให้มันรูป ซื้อมาแพง โอ้ยรูปเลยว่า
กิน
ว่าเอาเลยเอาเลยเจ้าเอาเลยห้อยเนี่ยเพิ่นว่ารูปเพิ่นรูปปากแห้งมาได้ว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าอายคนนัดโคกระบือ กุดเรือค่ำพี่น้อง มื้อนี้ควายหลายได้มื้อนี้ ควายพี่น้อง ตลาดนัด ทั้งกุดเรือค่ำมันเปิดทุกมื้อวันพุธพี่น้อง มีทั้งงัวทั้งควาย นี่คือ
มันยางหา
แม่เอ้ยพอตัวให้15,000บักลาไอ้ถึงจะชีวิต500
15,000เพิ่นว่า
นี่9,000นี่9,000นี่
9,000เพิ่น แม่สาวเจ้าบ้านอะไรแม่สาวนี่
แม่นี่บ่
เออ
เขาสี่
24,000สมแล้วที่นี่
ยังนี่ดอก
โอ้ยังบ่สมเนาะ นี่พี่น้อง ควายกำลังทายคน
24,000
24,000ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับตัวลงเลย
ห้อยปัญญาบ่แม่นบ่
แม่น
ห้อยปัญญาเนาะเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
482
482
2327
2327ราคา24,000ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามมาต่อรองเอา เป็นแม่นางพี่น้องแม่สาว แม่สาวพี่น้อง ของห้อย ตู้นั่นแล้วหันมาว่าของเราว่าซั่น จักบาทผู้นี้ จักบาทละห้อยนั่นราคามันน่ะ ฮะ ราคามันสิขายจักบาทล่ะ ห้องไว้
แต่ว่ามีผู้ซื้อ
โอ้เขาแต่ว่ามีผู้ซื้อขายรถ ห้อยเขาบ่รู้จักราคาสิซื้อจังได๋ซั่น ห้องไว้นี่แหม10บ่10เท่าไหร่18 19หรือ20
เศร้าไป
โอ้เศร้าไป
เศร้าไปอยู่
บ่นึกว่ามัน10
ห้องไว้เศร้าหา
โอ้ห้องไว้นั่น25ห้อง25บ่ติ เบอร์เขาเบอร์ใดล่ะบัดนี้
เอาบอกเบอร์เพิ่นเนี่ย
ว่ามันตัวนั้นของข้อยตัวนั้นบ่แม่นตัวนั้น
บอกเบอร์เจ้า
เนาะเจ้า
คือเก่าตัว
เนาะแพงเบอร์ไว้เฮ็ดหยัง
แพงไว้เฮ็ดหยัง
เอาก็065
065
485
485
0831
0831ย่านคนหูจักเบอร์ได้นี่ ห้อยก็ได้
บอกซุเบอร์
เออก็เดี๋ยวบอกคู่มือลูกจักโตแล้ว
ลูกสองตัวนี่ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นนี่สูง103บ่ฮอดบ่
130
130ลูกแม่หรือลูกผู้แล้วนี่ ลูกตัวผู้ นี่พี่น้อง พอบ้านๆเฮาเนี่ยเนาะ บ้านๆราคาเท่าใดล่ะ
22,500
เบิดแม่เบิดลูกนี่เนาะ
แม่
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเบิดแม่เบิดลูกนี่ราคา22ต่อได้แล้วก็ส่งพร้อมพี่น้อง
ส่งพร้อม100 โล
100 โลลงมานี่ส่งเลยพี่น้องราคา22
แม่น
ต่อได้อีก
22
ห้อยยศเนาะ
ครับ
คำตะกร้าเบอร์ติดต่อเบอร์
095
095
662
662
1353ครับ
1353เนาะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรด้วยพี่น้องนะ ลูกบอกยังก่อนนี่
เพชรลำโขง
เพชรลำโขงพี่น้องพอพัน ได้จักเดือนแล้ว
2 ปี
อายุ2 ปีพี่น้อง140 145พี่น้อง เรียบปีอยู่ด้วยพี่น้อง หางก็ยาวเนาะ
หางดี
เพชรลำโขง
ลูก
ลูกคนเนาะ
ครับ
เพชรลำโขงราคาเท่าไหร่บัดนี้
ราคาห้อง45
ราคา45,000เด้อพี่น้องเด้อห้อยยศพี่น้องเบอร์เมื่อกี้เนาะเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันครับเบอร์เดียวกัน
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องพอพันได้
น้อยครับ
หมื่นต้นๆเนาะ15,000 15,000 5,000หรือ500
5,000ครับ
เพิ่นว่า15,000นี่พี่น้อง
ราคาต่อรองได้
เป็นแม่นางเนาะ
ครับผม
ราคานี่ยังสิต่อได้อีกเพิ่นว่า มาจากตัวมื้อนี่
เอามา12ครับ
ขายเบิดล่ะ
ขายตัวเดียว
บ่
ยังอยู่11
ยังเหลือ11ตัว
เหลืออยู่ข้ออีก10ปลาย
ว่า แต่ว่าสำหรับตัวนี้15,000เนาะ
ครับผมต่อรอง
15,000ต่อรองห้อยอำเบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
357
357
3750
3750พี่น้องห้อยอำ เซกาเด้อพี่น้องเด้อ
50 กิโลส่งฟรี
เพิ่นว่า50 โลส่งฟรีนี่พี่น้อง นี่เป็นแม่นางหน่อยพี่น้อง
แม่ลูก33นี่
ลูกแรกเลยบ่หรือลูกสอง
แรกครับ แม่กระท้องแล้ว3 เดือน
แม่ท้องได้3 เดือนแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
หางัวผู้
ลูกผู้ลูกผู้
ให้หน่อยพ่อเพิ่นว่า
แล้วก็ทั้งที่แม่นแม่น
ครับเดี๋ยวผมหา อันแม่ลูกเท่าไหร่ราคา
แม่ลูก33ครับ
แม่ลูก33เนาะ
ผม35ขายไปแล้วยัง 33
โอ้ 33อันแม่นี่ดิ
29ครับผมนี่
โคมนี่29,000
ครับผม
แม่ลูกลูกผู้วัดเนาะ
ลูกผู้ครับ แล้วก็บักผู้นั่นครับ
ลูกผู้นี่พี่น้อง ลูกผู้ บักเทิกนะเท่าไหร่บักเทิกนะ
บักผู้นี่จะได้15ครับแต่ว่าได้
ราคา
ครับแม่ลูกครับ
15,000
ครับเพื่อน
ตื้อน้ำผมลายไปเลยครับ
พี่น้อง 15,000
50,000นี่ไม่ได้บอก
ตื้อน้ำผมเนี่ยลายไปเลยครับ
15,000
เอาบักไหน บักผู้บอก
แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกพี่น้องเด้อ
โอ้ยจะ ไป ผมก็สองตัวคุณ
ราคาต่อรองได้แล้วเดี๋ยวเฮาแล้วเดี๋ยวงัวเฮาอีกเสียละ
มีแต่เอาควายมา
โอ้ควายมาเนาะ พ่อยังเฟื่องเบอร์พ่อยังเฟื่องเบอร์ได้ละ
087
087
255
255
1017
1017พี่น้องนี่ห้องห้อยเฟื่องเพิ่นค่าคุยธุระเพิ่นเลย นี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาห้อยเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ผมมีมองขาย
เป็นแม่ลูกบ่
บ่ครับเพื่อเดียวครับ
โอ้ยแม่เดียวเนาะ
ครับผม
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองครับค่า
ลูกสองข้าทองสมยังไปนี่
ถ้วยบ้านครับ
สมพอบ้านๆเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง สูงเท่าใดฮะ
สูงประมาณ103ครับ
สูง130เนาะแต่ว่าเป็นลูกที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
สมพอพันธุ์บ้านๆสมได้ยังมือแล้ว
ได้3 เดือนแล้วครับ
โอ้เพิ่นว่าสมได้3 เดือนแล้วพี่น้องราคาเปิดเท่าใดล่ะ
26,500ครับ
26,000พี่น้อง26,500นี่พี่น้อง ราคา26,000ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับผม
เบิ่งควายราคา26,000พี่น้อง นี่26,000ราคาต่อรองได้ห้องห้อย
ห้อยแอนไพบุญครับ
ห้อยไพบูลย์เบอร์ติดต่อเบอร์
0843344328ครับ
ห้อยไพบูลย์เนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อราคา26,000เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องราคาต่อรองเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องเด้อ
เลยครับผม
ลูกบางอย่างล่ะ
ลูกเก้าเจริญครับตัวนี้
ลูกเก้าเจริญเพิ่นว่า
พอพันธุ์ได้ครับตัวนี้
ของแท้
ครับดิ
นี่พอพันธุ์
ครับ
แต่จักเดือนจักปีแล้วอายุเพิ่น
ปีกว่านี่แหละครับ
ปี ควายปีกว่าเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ความสูง
ประมาณ 130 ถอยนี่แหละครับ
130 ลงมาเนาะ ราคาเด้บัดนี้
เปิดไป 27,500 ครับนี่
ราคา 27,500 เนาะ
ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ห้อยโลดดงเย็น
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
440
440
0821
0821 พี่น้อง ครับ ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ